ถ้าบ่ได้มาทำบุญถวายเทียนพรรษามื้อนี้กับแม่ครูราตรีศิวิไลกับบ่รู้ครับว่านี่คือพระธาตุ ปราสาทนะครับเพิ่นเอิ้นปราสาทเปือยน้อยนะครับ ปราสาทเปือยน้อยบ่าวเลาะฮ้านเห็นที่แรกว่ามันเป็น เป็นรูปจำลองนะครับว่ามันเป็นหินเป็นปูนปลาสเตอร์ มาเบิ่งแล้วบ่แม่นครับ มาลักษณะเป็นแบบเดียวกันเลยครับ บัดลักษณะเป็นแบบเดียวกันเลยแบบอยู่พระธาตุปางกู่ประภาชัยเรานะครับ คือกันกับปางกู่ประภาชัยขอนแก่นเฮานะครับพี่น้องครับ นี่ครับโบราณสถานที่หาชมได้ยากครับพี่น้องครับ น่าอนุรักษ์ไว้ขนาดพี่น้องเอ้ยเป็นบุญตาที่ได้เห็นนะครับพี่น้องพ้องไปเฮาก็ได้ผู้ใดบ่เคยเห็นมาเด้อครับแล้วบ่าวเลาะฮ้านครั้งแรกนะครับ มาอยู่ขอนแก่นกระโดนนะครับเปื่อยน้อยปราสาทเปื่อยน้อยเพิ่งเคยมาเห็นนี่แหละครั้งแรกเป็นบุญตานะครับพี่น้องครับขอสัมผัสเบิ่งกันนะ ถ้าบ่ได้มาลำมื้อนี้ครับหัวหน้าใหญ่ก็สิบ่ได้เห็น โอ้เป็นหินศิลาแลง เป็นหินศิลาแลงคือกันเลยครับกับอยู่ปราสาทปางกูพระธาตุปางกูพาชัยคือกันเป๊ะเลย อ่านี่คือ อ่า ฝีมือของคนยุคก่อนนะครับ นะครับเป็นฝีมือของคนยุคก่อนคนยุคเก่า ยุคเก่าแก่โบราณนะครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่คือความ ภูมิปัญญาหรือว่า ฝีมือของคนในยุคนั้นนะครับยุคโบราณยุคนั้น นะครับ บ่าวเลาะฮ้านบ่อยากสันนิษฐานว่าอายุ จักปีแล้วนะครับ นะครับจักปีแล้วบ่บ่แน่ใจ แต่ว่าส่วนตัวคิดคิดว่าคือสิหลาย หลายร้อยปีนะครับคันเผลอๆก็สิเป็นพันปีนะครับปราสาทแห่งนี้ ผู้ใดมีข้อมูลก็ บอกกันได้พี่น้องเด้อปราสาท ปราสาทเปื่อยน้อยหม้องนี้ครับ บ่เคยมาเที่ยครั้งแรกในชีวิตที่เป็นบุญตาที่เคยได้มา ได้เห็นนะครับพี่น้องแล้ว ครับก็มากับหัวหน้าใหญ่เพิ่น พากันมากับแม่ครู ดอกเตอร์ราตรีศิวิไล นะครับก็ถวายเทียนพรรษาเสร็จสรรพเรียบร้อย
ค่ะทุกเวทีที่มีเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์แบบนี้
อย่างนี้ก็ขึ้นเวทีมอบโล่รางวัลให้กัน
เราจะต้อง
มอบเกียรติบัตรให้กันผู้ใดที่มาในงานมื้อนี้
ฟ้อน
ก็จะได้
เมื่อสุคนค่ะ
รับเกียรติบัตรทุกคนทุกคนครับ
ท่านรองท่านรองอธิการบดีท่านจะเดินหนีไปไหนครับ
ครับสงสัยจะเตยล่ากันแล้วพี่น้องครับเอาท่อนไว้สักนี้กันเด้อพี่น้องแมวเด้อโอ้สาธุสาธุสาธุได้เห็นปราสาท
ท่านคือหัวหน้าคณะวงในวันนี้
ปราสาทเปื่อยน้อยเป็นบุญตาแล้วพี่น้อง
เอาผู้ใดลงมาได้เด้อค่ะเด้อผู้ใดลง
อ่าว่ามันปราสาทตาเมืองท่มบ่แม่นพี่น้อง
ผู้ใดลง
อ่าปราสาทเปื่อยน้อย
ฟ้อนแบบรวมคณะเป็นประวั